Honda HR-V ตัว RS เข้าใหม่นะครับ คันนี้ผมบอกก่อนว่าเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโล ถือว่าวิ่งมาน้อยมากๆนะครับ และรถคันนี้เนี่ยคือ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า e:HEV ตัว RS รถปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ออกใหม่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้เป็นมือสองเหลือเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ตัว HR-V เนี่ยต้องบอกว่าความสูงของรถก็ถือว่าถือว่าสูงอยู่พอประมาณนะ และช่วงนี้พื้นที่ตรงไหนที่มีน้ำท่วมขังที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ใช้คำว่า HR-V ก็ไปได้แบบสบายๆ ถือว่าสูงกว่ารถเก๋งหรือรถซีดานขึ้นมาพอสมควรดูจากหน้าแข้งผมนะครับ นี่เกือบถึงเข่าเลยนะครับ ก็ถือว่ามีความสูงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยเขาว่ากันว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้เลยแล้ว Honda นะครับเขาจะนิยมนะที่จะให้เป็นมอเตอร์คู่มาอยู่แล้วด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูสภาพรถโดยรวมก่อน ก่อนอื่นเลยรถสีดำนะครับอ่ะมาดูสภาพสี สภาพสีถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวบ้างนะเนี่ย เห็นไหมมีขีดขนแมวเล็กๆ คือรถสีดำเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ดูแลสีเนี่ยยากที่สุดในบรรดาของสีรถทุกสีเลยนะครับ ก็มีบ้างเล็กน้อยตรงนี้เดี๋ยวผมต้องขัดสีดูแลให้ก่อนนะครับ โอเค มาดูทางฝั่งนี้กันต่อเลยนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ โอ้ ฝั่งนี้ดูเรียบร้อยกว่านะครับคุณผู้ชม โอเคนะอ่ะแล้วดูที่ตัวล้อนะครับ อันนี้จะได้ล้อขอบ สิบแปด นะครับ อันนี้จะเป็นยางสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ตัวหลังคานะครับ จะได้เป็น Panoramic Glass Roof นะครับ ตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับ โอเค ในส่วนของเอ่อ Honda Sensing หรือระบบความปลอดภัยของเขานะครับ หนึ่งเลยนี่ก็มีเอ่อ Honda Lane Watch นะ อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะได้พวก Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist System นะครับ ตัว S ก็จะได้ออปชันบางอย่างที่มากกว่าตัวอื่นขึ้นมาหลายอันเลยนะครับ รวมถึงว่า Honda Connect Honda Connect เนี่ยจะมีเฉพาะในตัว RS เท่านั้นด้วยนะครับ มาดูในโคมไฟหน้ากันบ้างนะครับ นี่เลย ก็จะได้เป็น Full LED มาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ มันจะเป็นแบบ sequential สังเกตนะครับ มันจะวิ่งอย่างนี้ ฟลุปฟลุปฟลุปไปเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของไฟเลี้ยวด้วยนะครับ โลโก้ด้านหน้าการดีไซน์กระจังหน้าอะไรต่างๆ ถือว่าโดดเด่นมีความสปอร์ตสวยงามเลย เปิดขึ้นมาดูใต้ฝากระโปรงกันดีกว่า นี่นะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ แล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าก็พละกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันนะ คันนี้ เพราะว่าคนเขาใช้กันเนี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยนะ แล้วก็รถที่เป็นเขาเรียกว่าไฮบริดใช่ไหม สังเกตจะมีพวกสายสีส้มเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีพวกสายสีส้มนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมพามาดูอย่างอื่นกันต่อตามผมมาเลยนะครับ ด้ามจับประตูก็ได้เป็น keyless มาด้วยนะครับแล้วก็ด้ามจับประตูหลังนี่ มันอยู่ข้างบนปกติรถยนต์มันจะชอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอช อาร์ วี เข้าไปไว้ตรงนี้นะครับ ดูสภาพแผงข้างนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับสภาพเบาะครับ เบาะหนังสภาพสวยงามไม่มีฉีกขาดนะครับตัวเบาะจะมีเดิน stitching สีแดงไว้แล้วก็ นี่ครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับนี่ปุ่มเปิดดู Honda Lane Watch ขึ้นที่หน้าจอกลางนี่พวงมาลัยนะครับเห็นไหมนี่ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist System นะครับแล้วก็สภาพพวงมาลัยเดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกให้ดูก่อนนะจะได้เห็นสภาพพวงมาลัยชัดๆนะ โอ้โหแน่นมากเลยอ่ะพอแง้มๆได้อยู่ใหม่กริปเลยนะครับภายในนะครับอีกฝั่งหนึ่งด้วย ใหม่กริปเลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้มันแกะยากจริงๆเนาะ โอ้แต่ใหม่นะให้ดูเลยว่าใหม่นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมนี่เลขไมล์ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ มาดูสภาพเบาะหลังกันต่อเบาะหลังอย่างที่บอกก็ต้องเปิดจากตรงนี้นะครับ นี่ครับแผงข้าง ภายในครับ มีตัวเบาะ แล้วก็นี่ตัวหลังคาเห็นไหม Panoramic Glass Roof เดี๋ยวผมให้ดูที่ผมให้ดูหลังคาก่อนว่ามัน มองทะลุออกไปได้เพราะว่าอะไรนะครับ แผงข้างสวยครับดูคอนโซลต่อเลย คอนโซลสวยงามนะครับไร้ตำหนิอ่ะดูที่เบาะนะครับ เบาะสวยงามนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับแผงข้างครับ โอเคครับสภาพเบาะภายในนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมอ่ะมาต่อที่ด้านท้ายด้านท้ายตัว อาร์ เอส เนี่ยสังเกตนะครับตัวไฟเนี่ยจะมีรมดำนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับดูหล่อเหลาใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมกล้องมองหลังมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เห็นนะโอ้สวยงามนะการออกแบบไฟท้ายเขาเป็นแนวยาวเลยนะครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมากัน นี่ที่ผมบอกให้ดูก่อนว่าหลังคามันโปร่งเพราะว่าอันนี้เป็นตัวปิดหลังคาเขานะครับนี่มันจะต้องเอาไปปิดอย่างนี้นะ นะมีสองอันนะครับซ้ายกับขวานะครับ ถ้าถอดไม่ใช้ก็ต้องเอามาไว้ด้านหลังอย่างนี้นะครับจะใช้ก็ถึงค่อยหยิบกลับเข้าไปในรถนะครับ เอ่อตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดขึ้นมาก่อนนะฮะ สภาพผมด้านใต้สวยงามเลยนะครับ นี่ครับตัวประแจอยู่นี่ครับมีช่องเก็บของด้วยเนาะตรงนี้มีแผ่นบังสัมภาระเขาก็ออกแบบมาดีนะไม่ให้มันบังสายตาหนึ่งแล้วก็ไม่ให้มันเกะกะไม่ต้องทำเป็นตัวดึงเพราะบางทีอ่ะตัวเบาะแถวสองอ่ะคนอ่ะอยากจะพับเนาะคนใช้งานรถก็อยากจะพับเบาะแถวสองลงไปใช่ป่ะ เออบางทีบางรุ่นเขาจะมีไอตัวบาร์เนี้ยที่เป็นดึงบังสัมภาระที่มันเกะกะ Honda ดีไซน์อย่างนี้เลยนะครับก็ถือว่าฉลาดนะครับ มาแล้วก็มาเดี๋ยวผมลองนั่งเบาะแถวสองให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ เวลาพับมันจะเป็น flat floor เลยเนาะดูสิ ตัวเบาะพนักนั่งเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ในการพับเบาะ แต่ผมขออนุญาตนะครับ เอาขึ้นมานะครับ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งเลยนะครับ ร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ผู้ชายไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ โอเค ก็ผมหัวติดนะครับ ผมหัวติด ติดจริง ๆนะครับ นี่นะ ประมาณนี้เลยติดเลยคือเขาทำเว้าอะไรขึ้นไปไม่ได้แหละ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่บอกนะ panoramic glass roof ให้มานะครับ ตรงกลางนะครับมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้มาด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับสามารถล็อก ISOFIX ได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สภาพเบาะสวยหมดเลยนะ ข้างหลังเนี่ย มาไปดูข้างหน้าก่อนนะครับ มาครับ ก่อนที่ผมจะนั่งให้ดูสภาพเบาะอีกหนึ่งทีนะครับ ว่าสภาพเบาะโอเคเลยนะคุณผู้ชม มาขออนุญาตขึ้นไปนั่งบนรถนะครับ ผู้ชายไซส์ใหญ่ขึ้นไปนั่งด้านหน้า อ่าด้านหน้าโอเคเลย ด้านหน้ามีพื้นที่นะครับ นั่งได้สบายๆเลยนะครับ นี่ ตัวด้านหน้าดีหน่อยนะครับ มีตัวผ้าใบตรงนี้มาให้นะครับ นี่นะครับ โอเค กระจกมองหลังได้เป็นแบบตัดแสงออโต้นี่ม่านบังแดดสังเกตว่าพลาสติกยังไม่แกะ นะครับ ทั้งสองฝั่งครับ หน้าจอตรงนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาเป็นที่เรียบร้อย อ่าเขาดีไซน์ช่อง ยู เอส บี ไว้สองฝั่งอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ อ่าแอร์มีระบบออโต้ให้มานะครับ นะแต่ไม่ได้แยกโซนนะ มี Wireless Charger ให้มานะครับ ข้างใน เกียร์เป็น อี ซี วี ที นะครับ นี่มี Drive Mode ให้เลือกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม Downhill Assist Control นะครับ แล้วก็คันนี้ก็มีระบบ Hill Start Assistant ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราขับขึ้นเนินใช่ไหม เขาจะมีระบบช่วยออกตัวไม่ให้รถไหลลงไป เคยเจอไหมที่แบบสมัยก่อน ขับรถเกียร์กระปุกเลยอย่างเงี้ย สังเกตพอค้างอยู่บนสะพานปุ๊บ คันข้างหลังนี่ต้องเสียวแล้วนะ เสียวว่าคันหน้าปล่อยคลัตช์กับเข้าเกียร์เก่งหรือเปล่า ถ้าข้างหน้าเป็นรถแบบเกียร์กระปุกใช่ไหมครับ เขาไม่เก่งเป็นไง ผมเห็นกับตาตั้งแต่เด็ก ๆ เลย ถอยลงมาตุ้มเรียบร้อยนะครับ มาโดนคันหลัง คันหลังขับตามมาไม่รู้เรื่องอะไร แต่ว่าก็ follow กันมาเนาะทำไงได้นะ มันก็ เป็นไปตามสภาพนั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุที่เรียกได้ว่า คนขับตามหลังไม่ผิดเนาะใช่ไหมคนที่ถอยมาจะหากผิดนะครับ โอเคพนักวางแขนตรงกลางสภาพสวยนะครับพวงมาลัยเดี๋ยวผมอยากจะให้ดูเต็มๆอีกสักทีอ่ะผมเอาออกไงดีเนี่ย มันแน่นมากเลย โอ้ ได้แล้วคุณผู้ชม อืม ได้แล้ว มา โอ้โห นี่แหละครับ สวยกริปนะครับ รอบเลยดู โอ้สวยกริปเลยครับ ปุ่มไม่มีลอกเลยด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวผมกดนี่ให้ดู Honda Lane Watch นะที่ผมแจ้งไปนะครับ โอเคนะโอ้คันนี้ก็ได้สภาพสวยไมล์น้อย รถน่าใช้ นั่งอยู่สูงพอประมาณเลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมไปสรุปหน้ารถอีกหนึ่งครั้งมาครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง รถคันนี้คือ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า e:HEV ตัว RS รถปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เลขไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ออกใหม่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้เป็นมือสองเหลือแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ถ้าใครสนใจทดลองขับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ ผมยังมีรถให้เลือกมาให้ดูอีกหลากหลายแบบเลย จะได้ทดลองขับจะได้รู้ว่าตัวเองชอบสไตล์แบบไหนเหมาะกับรถคันนั้นหรือไม่นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ